ปิดฝากล่องแล้วเช็ดกล่องด้วยค่ะ เช็ดกล่องให้สะอาดนะ เช็ดกล่องให้สะอาด เลข 11 นะ เอาเช็ดดีเลย เช็ดให้ทั่วข้างหนึ่งตรงนี้ เช็ดให้ทั่วๆลูกอ่ะ โอเค เช็ดน้องคนอื่นจะได้ใช้ต่อ เช็ดครับ เช็ดให้ทั่วทางนี้ นี่ ทางนี้สี่ทิศ โอเค แล้วก็หงายขึ้นมา เช็ดข้างล่าง โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปคืนคุณพี่เนาะอ๋อเดี๋ยวต้องเขียนชื่อก่อนสิใช่ไหม เขียนชื่อด้านหลังว่าภาวินเพชรคำเดี๋ยวคุณแม่ให้ ไม่ให้คะแนน ไปไหนก็จะมีถาดประจำตัวนะคะ เพื่อไม่ให้กระจัดกระจาย เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ เราก็มีสมุดมาลองเพราะว่าเราก็กลัว โต๊ะเลอะนะ เห็นบางโต๊ะเลอะด้วยล่ะ เราจะต้องไม่เลอะ เขียนเลยค่ะภาวินเพชรคำ เอามาให้คุณแม่ให้คะแนน เอากี่ดาว 1 2 3 4 5 5/5โอเคอันนั้นเก็บ เราเอากล่องไปคืนคุณพี่เนาะผลงานโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะระบายสีแบบอโรมาใช่ไหม เออผลงาน ไปคืนคุณพี่เนาะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ไป เดินไป แม่ว่าจะขออีกหนึ่งใบ ให้หนูไปทำที่บ้าน เพราะว่าหนูน่าจะเก่งละ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ มาคืนสีที่ไหนคะ ขอบคุณว่าจะมาขออันนี้อีกใบหนึ่งอะค่ะพอได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อโอเคได้ค่ะ
<laughs> ดูผลงานน้องหน่อยสิคะ
เอาลายไหนคะลูกค้า
นี่ดูสวยไหม
ใส่ค่ะลูกค้า
คะ
เอาลายไหนดีคะหรือเอาสองอันเลยไหม
เอา ได้ค่ะ เอาอันไหนก็ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ แล้วส่งผลงานเห็นไหมลูกนี่สวยไหมคะ
เอาเป็นสองอันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ลูกค้าเก็บไปได้เลยค่ะอันนี้
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เขาบอกว่ามีอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวไปวาดที่บ้านต่อมีเฉพาะวัน เขาบอกว่ามีเฉพาะวันธรรมดา เพราะวันหยุดเด็กเยอะ เอ้า วันหยุดเด็กเยอะ <laughs> มีเฉพาะวันธรรมดาให้เด็กเหงาเหงาให้เด็กขี้เหงา โอเค ได้เวลากลับบ้านละ งานแม่ก็เรียบร้อยค่ะ ก็ยังต้องแก้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมากันใหม่โอเค